เฮ้ย แม่ม แม่ม ย่างเขาก็แม่นอยู่เนาะ
ลูกเก็บ
เดี๋ยวนะ ค่อยๆ เปิดไปมานี่ เป็นหนาน เป็นหนานเลย
เป็นหนาน เป็นหนานอยู่
เอาลูก เอาเก็บ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังก่อแม่
เห็ดเพก
เห็ดเพก เห็ดเพกเด้อครับพี่น้อง เอ๊ะ เออ
จ้า
นี่ นี่ อ่อน ท่านเอาให้หมดเนี่ยน่ะ เออ นั่นแหละ
ใส่ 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 เห็ดอีหยังนี่อาม
เห็ดเพก โอ้โห
มันคือเห็ดอัน
นี่เห็ดนางฟ้า
เออ ใช่ไหม
งามงาม
แม่นอยู่ แต่ว่าแม่คือบ่เห็น
<laughs> ไส ว่าแม่นเหยียบแล้วบ่
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเพี้ย
ไส แม่ม แม่ม ย่างเขาก็แม่นอยู่เนาะ
ลูกเก็บ
เดี๋ยวนะ ค่อยๆ เปิดไปมานี่ เป็นหนาน เป็นหนานเลย
เป็นหนาน เป็นหนานอยู่
เอาลูก เอาเก็บ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังก่อแม่
เห็ดเพก
เห็ดเพก เห็ดเพกเด้อครับพี่น้อง เอ๊ะ เออ
จ้า
นี่ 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 อ่อน ท่านเอาให้หมดเนี่ยน่ะ เออ นั่นแหละ
เห็นบ่ลูก เปิดเข้าไปอีก อันนี้ใส่มีหันเด้ เป็นนี่ โอ้ ตัวนี้ โอ้ กูสิเหยียบ
เดี๋ยว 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 ค่อยๆ เปิดไป ครับ โอ้ย ถิ่มแห้งเนาะ นั่นไง
อ๋อ มันเห็ดเพก มันบ่เป็นหยังเลย
แต่มันแข็ง เป็นยัง มา มา ว่าซั่นพี่น้อง แต่ยังน้อเนาะ โอ้
อุ๊ย ก็เป็นหนานคือเพิ่นเนี่ย ปกติมันสิเป็นหนามเด้ค่ะ
เห็นบ่
เป็นหนาม เป็นหนามนี่ เหี้ย
มาหาเห็ดกับยายเฒ่า ว่าน่ะ โอ้ ดอกใหญ่เลยยาย หมานแท้ยาย
หมานตั๊ว
<laughs> นี่แม่ นี่แม่ ไปตรงนี้อีก อันนี้
ต้องอยู่แถวนี้นะลูก ไส
นั่นละ นั่นละ
อันนี้เห็ดน้อย เห็ดน้อยนะเนี่ย อันนี้เห็ดน้อย
มึงขับป่าเห็ด
อยากพ้อคืออ่อนค้อน
มันบ่แม่นว่าสิหาง่ายเด้เห็ด เบิ่ง เบิ่งสภาพ มันบ่ได้ย่างไปแล้วก็ค่อยแนมเบิ่งนี่ มันได้เปิดหาเอา เปิดหาในป่าที่เด้ ตัวสิได้กินได้เห็ดก็ได้ อามดูนี่ อามดูนี่ ว่าซั่น ไปเบิ่งนะครับ ยาย พ้อหยังน้อเนาะ ไสอะ
นู่น เห็นไหม
ย่านเหยียบ ไอ้นู่น เดี๋ยวเนาะเนาะ
เห็นไหมลูก นี่ไง
แม่ม เอากัน โอ้ย ผูกกัน ย้อนเนี่ย เดี๋ยวยกมาใส่นำกัน
เอา
โอ้ หอม
เห็นอีหยังบ่พี่น้อง นึกนึกงัดนี่มันได้หยังอาม
หาเห็ด นะ กุ้มๆ โอ้
ขาปวดเลย
เคยมุดน้ำจับปลาปะ อันนี้มุดป่าหาเห็ด
โอ้ พี่น้อง ตัวสิได้กินมันบ่ธรรมดาเลย
เอ๊ะ มา สิพาไป
มุดป่าหาเห็ด
อีหลี เป็นที่หาง่ายกว่า
โอ้ เห็ด เอ้า มา มา มา
พ้อดอนแล้ว คือพ้อดอนนะ
นี่ นี่ นี่
ไถ ไถ
เหี้ย
สอง สอง สอง
เหยียบ
โอ้ เหยียบตัวซั่น อีกดอกหนึ่ง
สอง สอง สอง
สองดอก สามดอก สี่ดอก
เห็นไหม อันนี้หนามเด้อนี่ หนาม พู้นดอกนึงอยู่ข้างในพู้นน่ะ
สอง สอง
พู้น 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 พู้นนะ พู้น แน่ๆ พู้น พู้นน่ะ สี่ห้าดอกพู้นนี่ ธรรมดา อาม เหี้ย โอ้ย นี่ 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 โอ้ย
ไปเดี๋ยวเขาหลุมไปแล้ว โอ้ เออ นานเลยเนาะ โอ้ย อย่ามาดราม่าว่า เป็นหยังคือบ่เด็ดขาเห็ดเด้อ เด็ดอยู่นี่ ตอนนี้ฮอดบ่เลี้ยงก็บ่เลี้ยวเด้อนี่ <laughs> คือว่าปาดขาเห็ดเด้อติ โอ้ยน่ะ เจ้าเบิ่งเห็ดข่อยนี่ มีแต่อันทอเหรียญสลึงนี่
เห็ดเพกมันเป็นสิล่ะ นี่ปะเดี๋ยวนี้ มาพี่ มาพี่ ย่างตามทางมานี่ นี่ นี่ เหี้ย
นี่เด้
ย่างไล่มาสิเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขอเริ่มต้นแล้วพี่
เอาเก็บลัดกันไปโลดซั่น
เดี๋ยว อ้าว ให้เก็บเอง ถ้าพี่ยังเป็นปลาเห็ดได้ไหม ไอ้ถ้าพี่
แม่ว่าไปเห็นเห็ดไง แม่เลยอยากได้มาหา
พี่น้องหลายคัก มาล้างขาเห็ดซอยกันเด้อบาด
มาหาเห็ดไง
โอ้ รถถุงปุ๋ยใส่หัวคือหยังวะ
หนูน้อยหมวกแดง
ตัวมันก็แล้วล่ะบัดนี้ เดี๋ยวนี้มัดบาดนี้เอานี่
หมอกหมอกพี่น้อง อุ้ย อันใหญ่อันนี้หั่น เต็มอึ้งตึงนี่เนี่ย เหี้ย หาไล่แต่หม่องหั้นมาเลย บักหลาย เอาตาไปก่อนพี่น้อง โอ้ย เอาเลย ทางพี้ก็มีอีกเด้นี่พี่ ทางหลังก็มีอีกเด้
โอ้ย สิพาไปเสียเวลาแหงกระโดด เปิดจนขาหลุย เออ
นั่นเด้อ มุมหนึ่งอีก เก็บเอา เก็บเอาใช่ปะ ทางหลังอีกเด้ออาม นี่ นี่ ใต้ฮ่มนี่ นั่นเด้อ ดอกหนึ่งอยู่ใต้มืออีก โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นไหม ข้างหลังเขาก็มีอีก ขอเก็บเอาทางพี้ก่อนค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเพ๊กพะนะพี่น้อง โอ้ย
เป็นน้ำยัง
นี่ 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 นี่
เออ
นี่
เออ นี่ เอา
สิได้ไปใส่มาใส่มาเฮา
เออ
โอ้ โอ้ เนี่ย
ตาความน้อง โอ้ย พวกนี้ไม่หมวกผม
ดอกกระเจียว มันดอกกระเจียวบ่ล่ะอาม
ลูก แต่ว่ามันเป็นด่างๆ งามดีนี่ไหม เนี่ย
เขาขานเก็บไปซื้อได้ค่ะ
มันเนี่ย
อีหลี
มะม่วงเนาะ
แต่มันดู
เดี๋ยวเอาหมดก่อน
ขานเก็บไปซื้อได้บ่เอา เบิดแฮงเอาดิ เป็นไง หมานบ่มื้อนี้ โอ้
อันนี้บาทสุดท้ายได้แล้วออกมาเลย <laughs> ได้กอนี่ออกมาเลยนี่
ใส่เบิ่งดู โอ้ ของย่าเฒ่าเด้